มาร่วมฉลองความเป็นแชมป์ของเขาเป็นประเทศแรกนะคะ หลังจากที่ได้ครองถ้วยพรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลนี้นะคะ
We are all very excited to see our fans in Thailand and to play in front of you again.
ในการจัดการแข่งขันฟุตบอลนัดพิเศษนี้เป็นความร่วมมือของบริษัท ไอ-สปอร์ต จำกัด บริษัทสิงห์ คอร์ปอเรชั่น จำกัด สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย เพื่อ นำความสุขมาให้กับแฟนบอลชาวไทยทุกท่าน เนื่องในโอกาส พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีพระชนมพรรษา แปดสิบแปด พรรษา ได้ร่วมเฉลิมฉลอง การเยือนครั้งยิ่งใหญ่ครั้งนี้ของสโมสรฟุตบอลเชลซี กับการฉลองแชมป์ครั้งล่าสุด ในตำแหน่งแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันสิบสี่ถึงสองพันสิบห้า โดยจะมีการลงฟาดแข้งเตะกับทีม ไทยแลนด์ออลสตาร์ ซึ่งจะนำโดยโค้ชซิโก้ขวัญใจชาวไทยของเรา
ในชีวิตหนึ่งเราได้เห็นถ้วยพรีเมียร์ลีกก็ถือว่าดีมากแล้วนะครับ ปีนี้เชลซีให้เกียรติเรา ให้เกียรติประเทศไทย ให้เกียรติ partnership ของคนไทยนะครับ ขอแสดงความยินดีนะครับ I would like to congratulate Chelsea Football Club for championship and truly thank you for our partnership that will ever last ครับผมขอบคุณครับ
fifteen trophies in the last ten years is the reason why that fan base keeps growing. The great thing about Chelsea is we will keep on delivering trophies year after year. That makes us a great football team. What we want to become is a great football club, and coming back year after year to play matches around Asia is part of that journey.
ทำให้ แมตช์พิเศษนี้เกิดขึ้นได้ค่ะ พิเศษค่ะ The Singha Chelsea เอฟ ซี Celebration Match Bangkok May the thirteenth twenty fifteen ซึ่งจะเกิดขึ้นในวันเสาร์ที่ สามสิบ พฤษภาคม
เราเป็นประเทศแรกนะครับที่จะได้เฉลิมฉลองการเยือนของเชลซีหลังจากที่เขาได้คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลล่าสุดมาก็จะเอาถ้วย trophy มาด้วยนะครับมาฉลองกับพวกเรา
เขาก็เลยเสนอว่าถ้าได้แชมป์เขาอยากจะเลือกประเทศไทยเป็นประเทศที่เขาจะมาฉลองแชมป์มันอาจจะไม่เป็นบรรยากาศที่เคร่งเครียดจนเกินไปแต่ผมว่าน่าจะเป็นอะไรที่เป็นสีสันน่าจะมีอะไรที่แปลกๆสนุกๆเพราะทุกคนมาแบบเต็มที่มาเพื่อเฉลิมฉลองผมว่า ต้องมีอะไรตื่นเต้นแน่แต่ไม่ทราบเหมือนกันก็อยากให้ทุกคนติดตามนะครับแล้วก็มาเชียร์มาดูบอลมาชมกิจกรรมแล้วก็แน่นอนที่สุดมาชมถ้วยพรีเมียร์ลีก